NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
เรื่องเกี่ยวกับการเวนคืนที่ดิน
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจงข้อกังวลของพี่น้องประชาชนนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการดำเนินงานการเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างความกระจ่างให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ จากที่มีกระแสข่าวนะคะสร้างความวิตกให้กับพี่น้องประชาชนในการเวนคืนที่ดินสร้างทางรถไฟความเร็วสูงค่ะ บริเวณเขตแนวก่อสร้างนะคะรถไฟความเร็วสูงของพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะแนวเขตเส้นสีน้ำเงินที่ประชาชนกังวลว่าจะเป็นแนวเขตพื้นที่เวนคืนนะคะ วันนี้ค่ะนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายกำพลบุญชมรองวิศวกรใหญ่โครงการพิเศษและการก่อสร้างรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ พร้อมกับคณะทำงานก็ได้ลงพื้นที่เนี่ยค่ะประชุม
ค่ะ
รับฟังการชี้แจงขั้นตอนหลักเกณฑ์วิธีการดำเนินการนะคะการเวนคืนที่ดินตามพระราชกฤษฎีกาการกำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนเพื่อพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่งค่ะ กรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมานะคะโดยมีผู้แทนส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนร่วมรับฟังการชี้แจงเพื่อสร้างความกระจ่างให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ
ใช่ค่ะทั้งนี้นะคะโครงการพิเศษและก่อสร้างการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะและคณะทำงานเนี่ยก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจค่ะว่าตามภาพที่ปรากฏถึงแนวเขตการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมานั้นค่ะแนวเขตเส้นสีน้ำเงินที่ประชาชนกังวลอยู่ค่ะพี่แนน
ค่ะ
ข้อเท็จจริงตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเส้นสีน้ำเงินก็คือเส้นสำหรับการสำรวจเท่านั้นส่วนเส้นสีเขียวค่ะเป็นพื้นที่ที่ต้องถูกเวนคืนแต่ก็มีพื้นที่ที่ต้องเวนคืนที่เป็นบ้านเรือนประชาชนเนี่ยมีจำนวนไม่มากโดยพื้นที่ที่มีการมีสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนประชาชนค่ะที่จะต้องถูกเวนคืนเนี่ยมีทั้งสิ้น ยี่สิบห้า หลังคาเรือนค่ะนอกจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเป็นพื้นที่ของการทางรถไฟค่ะรวมทั้งเป็นที่ของทางราชการนะคะโดยมีสองพื้นที่ที่จำเป็นที่จะต้องเวนคืนเนี่ยประกอบด้วยที่ดินเปล่าจำนวนหกแปลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถัดไปก็จะเป็นบ้านเรือนของประชาชนที่บริเวณติดกับทางรถไฟอีกประมาณ ยี่สิบห้า หลังคาเรือนค่ะ